แล้วแม่ในการปรับลุคของเชนิสเนี่ยเป็นไงยากไหมแบบว่า
จริง ๆ ไม่ยากหรอกเอาจริง
คุณ
ๆ นะ
สวยอยู่แล้ว
จริง ๆ ไม่ว่าไม่ยากหรอก แค่ว่าช่างแต่งหน้า จนเละเลย
หรือยังไง
ดิฉันเห็นละขำละครช่อง7ช่อง3โทษทีนะคุณผู้ชม พอเวลาเข้ามาเทียบให้ฉันดู ดิฉันแบบว่าไม่ได้ส่งให้ดิฉันนะ อยู่ใน Facebook แล้วคือคนส่งมาแล้วดิฉันนั่งขำส่งให้ช่างแต่งมันดูแล้วก็คือทำไมกระเชดูขำกันหมดทั้งกอง
แต่สวยแม่เอาจริงแต่สวย
ขำกันหมดทั้งกอง จนเขาค่อยๆปรับ
ไม่แม่
เพราะว่าเขาบอกว่าทำไม ถ้าแบบไม่โชว์ให้ดูนะ ก็จะไม่รู้เหมือนคุณป้าเหมือน auntie อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับงานแถลงข่าวนะฮะใน Miss Universe New Era นะครับที่เป็นเรื่องประเด็นเกี่ยวกับการซื้อขายหุ้นนะฮะ 50% ของคุณราอูลโรชาเนี่ยนะฮะที่ได้มีการซื้อหุ้นของ Miss Universe ไปนี่แหละคุณผู้ชมนะฮะก็มีการแถลงข่าวกันเกิดขึ้นนะครับแต่ปรากฏว่าไฮไลท์ในงานนะที่หลายคนจับตามองก็คือเชนิสปาลาซิโออยู่แล้วแหละคุณผู้ชมแต่ปรากฏว่างานนี้ฮะคุณผู้ชมฮะแฟนนางงามนะฮะอาจจะทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะแต่โดยเฉพาะในไทยนี่แหละคุณผู้ชมแฟนนางงามไทยบอกว่าโอ้โหไม่ได้เลย หน้าผมไม่ผ่านเลยนะเป็นลุคแบบคุณป้าจนเกินไปนะฮะเหมือนกับแบบคุณป้าในละครสมัยก่อนนะอย่างนั้นเลยคุณผู้ชมเขาคอมเมนต์ประมาณนั้นเลยปรากฏว่าล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะทางด้านของแม่แอนจักรพงษ์ครับได้ออกมานะฮะน้อมรับคำวิจารณ์นะแล้วก็บอกว่าได้มีการตำหนิติติงนะฮะช่างหน้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ก็ไม่ได้มีการ ดุด่าอะไรรุนแรงแต่เป็นการบอกว่าเฮ้ยทำอย่างนี้มันไม่โอเคไม่ได้มันดูแบบเอารูปให้ดูเลยมันเหมือนแบบ auntie มันเหมือนคุณป้า นะก็มีการปรับปรุงกันไปแล้วก็มีการปรับลุคใหม่เป็นลุคผมยาวด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมครับติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับผมหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับทางด้านของบริษัท JKN Global Group จำกัดนะครับได้ออกมายืนยันนะครับเรื่องกระแสข่าวลือการขายเวทีการประกวดนางงาม Miss Universe ครับให้กับมหาเศรษฐีลาตินอเมริกาครับราอูลโรชาคานตูนั่นเองเจ้าของธุรกิจบ่อน้ำมันอสังหาริมทรัพย์และสนามบินเจ็ตนะครับซึ่งก็ได้มีการเข้าไปลงทุนนะครับเป็น Strategic Partnership ครับในองค์กรนางงามจักรวาลหรือว่า Miss Universe Organization นั่นเองนะครับหลังจากที่เข้าลงทุนถือหุ้น 50% ครับใน JKN Legacy ผู้ถือลิขสิทธิ์การประกวด Miss Universe ด้วยงบลงทุน 16 ล้านดอลลาร์ร่วมขับเคลื่อน Miss Universe ต่อยอดสู่กลุ่มผลิตภัณฑ์และบริการในระดับพรีเมียมตอบสนองความต้องการผู้บริโภคทั่วโลกครับทางนี้ครับทางด้านของคุณแอนจักรพงษ์จักราจุฑาทิพย์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชนหรือว่า JKN นะครับเปิดเผยบอกว่าบริษัทวางกลยุทธ์ผลักดันให้ธุรกิจองค์กรนางงามจักรวาลที่ดำเนินงานภายใต้บริษัท JKN Legacy ที่จดทะเบียนในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นผู้ดำเนินธุรกิจองค์กรนางงามจักรวาล และครอบครองลิขสิทธิ์นางงามจักรวาล และเป็นแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับจากคนทั่วโลก จึงนำแบรนด์นี้เนี่ยมาต่อยอดธุรกิจผ่านโมเดลความร่วมมือกับพันธมิตร เชิงกลยุทธ์ระดับโลกเพื่อต่อยอดแบรนด์ Miss Universe ไปสู่ผลิตภัณฑ์และบริการในระดับพรีเมียม เพื่อทำตลาดไปทั่วทุกภูมิภาคของโลกอย่างเต็มรูปแบบ จึงเป็นที่มาของดีลล่าสุดนี่แหละฮะที่ JKN Legacy ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่ JKN Group ถือหุ้น 100% บรรลุข้อตกลงการเป็น Strategic Partnership กับราอูลโรชาคันตู ประธานคณะกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Legacy Holding Group มหาเศรษฐีชาวลาตินอเมริกาครับ ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจบ่อน้ำมัน ธุรกิจโรงแรม อสังหาริมทรัพย์ และก็สนามบินเจ็ตส่วนตัว โดยทางด้าน LGH หรือว่า Legacy Holding Group เนี่ยนะครับจะเข้ามาลงทุนถือหุ้น 50% ใน JKN Legacy มูลค่าลงทุนเนี่ย 16 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือว่า 581.92 ล้านบาท สะท้อนถึงศักยภาพแบรนด์ Miss Universe ได้เป็นอย่างดีครับ ทางนี้ทางด้าน JKN ก็มีแผนนำเงินที่ได้จากการทำธุรกรรมในครั้งนี้นี่แหละฮะเพื่อเพิ่มสภาพคล่องและก็เป็นเงินทุนหมุนเวียนสำหรับการดำเนินธุรกิจของบริษัทย่อย และเพื่อสนับสนุนการฟื้นฟูกิจการของบริษัทนั่นเองแหละครับ นอกจากนี้นะฮะในงานแถลงข่าว Miss Universe New Era เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวเนี่ยนะครับที่ประเทศเม็กซิโกนะฮะทั้งนี้อีกหนึ่งคนที่แฟนนางงามจับตามองเป็นอย่างมากเลยนะฮะก็คงจะหนีไม่พ้น Miss Universe คนล่าสุดแล้วครับอย่างเชนิส ปาลาซิโอสครับที่ได้ร่วมออกงานแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วยเช่นกันนะครับโดยเธอมาในลุคผมสั้นดัดลอนฮะแต่ปรากฏว่างานนี้แฟนนางงามถึงกับกุมขมับฮะพี่กระเทยไม่โอเคกับลุคนี้อย่างแรงไม่ผ่านบทได้เลยเนี่ยนะฮะคือไม่โอเคกันยกใหญ่เลยหลายคนมองว่าทั้งหน้าทั้งผมทั้งเมคอัพทั้งชุดอะไรเอ่ยต่างๆนานามันดูย้อนยุคไปไกลมากถึงขั้นอาจจะเรียกว่าดู auntie เลยนะฮะดูคุณป้าไปสักนิดเลยแหละคุณผู้ชมงานนี้ฮะพี่กระเทยไทยแซวแรงทรงผมเชนิสเลยบอกว่าเหมือนกับน้าเย็นคมพยาบาท ล่าสุดฮะแม่แอนจักรพงษ์ออกมาไลฟ์สดน้อมรับคำวิจารณ์จากแฟนนางงามครับก็บอกว่าค่อยๆปรับนะผิดบ้างถูกบ้างก็กราบขอบพระคุณก็แสดงว่าท่านเนี่ยสนใจในงานของเราถ้าไม่คอมเมนต์กันมาเนี่ยก็ทางกองก็จะไม่ทราบ feedback ว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างแม่แอนก็บอกอีกนะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการปรับลุคของเชนิสเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากเลยแค่ว่าช่างแต่งหน้าจนเละเลยดิฉันเนี่ยอยากจะบอกว่าลาตินกับลาตินบางทีเนี่ยก็เละเป็นเหมือนกันนะคือมันใหม่ด้วยกันทั้งคู่อย่าว่าแต่ช่างไทยเลยก็ต้องลองกันก่อนมันไม่ใช่วันแรกปุ๊บแล้วออกงานเลยแต่ว่าวันที่ออกงานเนี่ยคือวันแรกที่เจอกันจริงๆนะฮะระหว่างเชนิสกับช่างแต่งหน้านี่แหละฮะก็เลยกลายเป็นอะไรมันก็จะเยอะไปน้อยไปก็ต้องขออภัยแต่ก็ค่อยๆปรับกันไปเพราะอยู่กันมา 4-5 วันแล้วเนี่ยก็ดีขึ้นนอกจากนี้เนี่ยแม่แอนยังเอา รูปทรงผมคุณป้าเนี่ยไปโชว์ให้ช่างทำผมดูฮะช่างแต่งหน้าดูด้วยซึ่งแม่แอนก็บอกแต่ก่อนเนี่ยมันมีละครถามว่าอุ๊ยได้แรงบันดาลใจมาจากละครเหรอแม่แอนแม่แอนบอกไม่ดิฉันขำเห็นแล้วขำเลยละครช่อง7ช่อง3พอเวลาเขาเอามาเทียบให้ฉันดูเนี่ยคือมันมีใน Facebook อะเนาะคุณผู้ชมก็แบบว่าแฟนๆก็คงจะเอารูปเนี่ยในละครกับรูปของเชนิสเนี่ยมาเทียบกันให้ดูนะส่งให้ช่างแต่งหน้ากับเชนิสดูเนี่ยเขาก็ขำกันทั้งกองเลยจนเขาก็ค่อยๆปรับกันไปเพราะถ้าไม่โชว์ให้เขาดูเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ว่ามันเหมือนคุณป้าเหมือน auntie ก็เลยบอกให้ทำผมยาวดูลองต่อผมดูส่วนคำแนะนำจากแฟนๆเนี่ยทางด้านแม่แอนนะฮะก็ส่งถึงทีมงานแล้วก็มีการพูดคุยมีการเกลากันแบบน่ารักน่ารักแม่แอนยังบอกว่าอย่าทำให้แฟนคลับผิดหวังของแบบนี้เนี่ยต้องให้โอกาสพัฒนานอกจากนี้นะฮะแม่แอนยังบอกว่าคอมเมนต์กันเข้ามาดีแล้วเพราะว่าจะได้ปรับปรุงและอีกอย่างเนี่ยถ้าไม่คอมเมนต์ก็แปลว่าไม่ได้ติดตามกันนะสินะฮะด้านคอมเมนต์แรงๆถึงเชนิสเนี่ยแม่แอนก็ขอความเห็นใจจากแฟนนางงามบอกว่าให้เกียรติให้ความเมตตาปราณีน้องนิดนึงเพราะหลังจากมงลงเนี่ยเธอก็ไม่ได้เจอพ่อแม่คุณยายกลับประเทศไม่ได้ไม่ได้มีโมเมนต์เฉลิมฉลองส่วนคอมเมนต์มีเหตุมีผลก็พร้อมนำไปพัฒนานอกจากนี้แม่แอนยังบอกว่ามี plan นะฮะจะพาเชนิสเนี่ยมาที่ไทยแน่นอนในช่วงเดือนเมษายนนะก็ช่วงประมาณสงกรานต์อาจจะได้เห็นนะเชนิสเนี่ยสวมใส่ชุดไทยหรือเปล่าแล้วก็จะได้พบกับช่างไทยนะได้สวมใส่ชุดไทยจะเป็นยังไงก็ต้องรอดูกันนะฮะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงแม่แอนกันสักนิดสักหน่อยครับผม
ผิดบ้างถูกบ้างก็กราบขอบพระคุณเพราะถือว่าท่านสนใจในงานเรา
อ่ะ อืม อ่า
เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับก็ติดตามต่อไป
ค่ะ
บางครั้งก็ขำนะพอเวลานั่งดูแซวแต่งหน้าทำผมแต่งชุดจนแบบฉันขำอ่ะจนกลายใช่ว่า
แม่เป็นไงจอยปะ
นี่
จอยเห็นไหมแม่จอย
enjoy บอกว่าคณะจี้เส้นคอนเสิร์ตอ่ะแบบหาเรื่องกันมาได้ทุกวันเนาะ
คือไม่ใช่
ดิฉันนั่งดูจนขำอ่ะ
จริงเหรอแม่
แล้วดิฉันมีความรู้สึกสนุกดีเนาะ
เห็นไหมแม่แม่ในการปรับลุคของเชนิสเนี่ยเป็นไงยากไหมแบบว่า
จริงๆไม่ยากหรอกเอาจริงๆนะ
หุ่น สวยอยู่แล้ว
จริงๆไม่ว่าไม่ยากหรอกแค่ว่าช่างแต่งหน้าจนเละเลย
แม่หนูอยากให้แม่เอาเชนิสมาไทยอยากให้เจอช่างแต่งหน้าไทย
นี่ดิฉันอยากจะบอกนะ ลาตินกับลาตินด้วยกันนะก็เละเป็น
จริงเหรอ
คือทำไมรู้ป่ะมันใหม่ด้วยกันทั้งคู่ไง
โอ้ ยังไม่ได้ซ้อมมือ
เหมือน นี่เธออย่าว่าแต่ช่างไทยเลยช่างไทยนะ
อืม
ก็ต้องลองกันก่อน
โอ้ใช่
มันไม่ใช่บอกว่าวันแรกแล้วปุ๊บแล้วออกงานนะ
เออ
แต่ว่าที่วันออกงานเนี่ยคือวันแรกที่เจอกันจริงๆมันก็เลยกลายเป็นว่าโอ๊ยอะไรแบบจะเยอะไปน้อยไป
โอ้ เอางี้นี้เดี๋ยวให้ดูภาพให้ดูภาพ ให้ดูภาพ
ขออภัยแต่อันนี้รู้สึกค่อยๆปรับแล้วนะ
โอ้โห ค่อยๆปรับแม่ค่อยๆปรับ
เพราะเขาอยู่กันมา 4-5 วันแล้วคือค่อยๆดีขึ้น
อันเนี้ยเริ่มแบบรู้แล้วว่าเป็นทรงไหนอะไรยังไง
แล้ว ผม ทรงผมคุณป้าเนี่ยแล้วก็แบบโชว์ให้ดูนะโชว์ให้ดูนะแต่ก่อนแบบมีละคร
อ่ะ เอาเหรอแรงบันดาลใจแม่มาจากนั้นเหรอหรือยังไง
ไม่ ดิฉันเห็นแล้วขำละครช่อง7ช่อง3โทษทีนะคุณผู้ชมพอเวลาเข้ามาเทียบให้ฉันดูดิฉันแบบว่าไม่ได้ส่งให้ดิฉันนะอยู่ใน Facebook แล้วคือคนส่งมาแล้วดิฉันนั่งขำส่งให้ช่างแต่งมันดูแล้วก็คือทำไมกระเชดูขำกันหมดทั้งกอง
แต่สวยแม่เอาจริงแต่สวย
ขำกันหมดทั้งกองจนเขาค่อยๆปรับ
ไม่แม่
เพราะว่าเขาบอกว่าทำไมถ้าแบบไม่โชว์ให้ดูนะก็จะไม่รู้เหมือนคุณป้าเหมือน auntie อะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่แม่แต่เอาจริง
นี่ก็เลยบอกว่าทำผมยาวหน่อยแล้วก็เธอดูนะสะบัดปั๊บ
อุ้ย แม่นี่สวย แม่
สะบัดปั๊บ
อันนี้ สวยมาก
เห็นไหมนี่อันนี้แม่บอกว่าทำผมยาวดูซิต่อผมดู
โอ้สวย สวย
คือบอกว่าหลายๆลุคแล้วก็คือหลายๆแบบเพราะชุดเสื้อผ้านะจะบอกให้ฟังว่าทุกวันสปอนเซอร์ทุกวันไม่ต้องไปซื้อ
สวยมาก อ๋อ
แต่ว่าคือทำผมกับหน้าเนี่ยเป็นหน้าที่ของเรา
เอาเป็นว่าก็ค่อยๆปรับกันไปนะคุณผู้ชมนะ เพราะว่าก็อาจจะมีแบบเพิ่งเจอกันใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะมันจะต้อง ตรงนี้ยังไงอะไรยังไงใส่เท่าไหร่ยังไงดี ก็เอารอดูกันต่อไปแล้วกันว่า ลุคใหม่ๆนะฮะที่เชนิสจะมาทำให้แฟนๆได้เซอร์ไพรส์เนี่ยจะสุดปังขนาดไหนก็ต้องรอติดตาม โดยเฉพาะที่เชนิสเนี่ยจะมาถึงไทยแล้วก็สวมใส่ชุดไทย จะสวยปังขนาดไหนต้องรอติดตาม TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนครับ
ปีใหม่นี้นะคะ ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ คิดอะไรก็สมปรารถนานะคะ แล้วก็ถ้าเดินทางไปไหน ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยค่ะ Happy New Year!
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะครับ